สวัสดีครับพบกับแดนเซนนะคนชนะครับวันนี้จะมาเล่นอันนี้นะครับผมจะมาสอนผมจะทำ3 part นะครับ part ผมจะสอนวิธีการ register และ login นะครับ register เขียนไปนะครับ ชื่อมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ชื่อมันต้อง ถ้าจะให้ครับอย่างตัวสีเทานี่เห็นไหมครับนั่นแหละ ถ้ามี1-1ด้วยเขาอาจจะยอมรับนะครับต้องชื่อไม่เหมือนใครเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็ register
คนไทยทุกอย่างเท่าเทียม
นะครับ
ก็ด้วยการทำงานของงานอย่างยั่งยืนนะครับก็คือการสร้างเครือข่ายประชา
นิวสตีลเขียนยังไงอะ
แป๊บหนึ่ง
รัฐ ในทุกด้าน ซึ่งจะทำให้เป็นกลไกสำคัญ
ก็พิมพ์ มันจะเพิ่ม ตอนแรกว่าแท็บให้เขียนแท็บแล้วก็ register นะครับ ก็รหัสบ้าบอคอแตกอะไรก็เขียนไปนะครับ พอเสร็จแล้ว มันก็จะให้พิมพ์อีเมล อย่างเช่น @อะไร .com ก็ พิมพ์ไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคเสร็จแล้วก็กดถัดครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ แท็บ login นะครับ อินได้1ต่อนะครับ แล้ว ถ้าออกไปแล้วเข้ามาใหม่สามารถอะไรได้ต้องล็อกอินใหม่ครั้งนะ วันเกิดผม2910ปี46ล็อกอินก็คือเขาก็จะเขียน you are now logged in นะครับ ลองสักอันSurvival Game กันนะ เอ๊ะทำไมส่วนใหญ่มันเล่นแต่ Survival นะครับ งั้นเราก็จะลองไปดูนะ ว่าจะได้ไหม
36 ประเด็นปฏิรูปกับอีก7ประเด็นพัฒนา
ได้ไหม
รวมทั้งนโยบายใหม่ๆของ
ได้ไหม
กำหนดออกมาเป็นแนวบรรจุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่
ได้ไหม
12 2560ถึง 2564 และยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ที่ว่างไม่เหลืออีกแล้วนะครับ นี่แหละครับ ผมจะนะครับจะมาบอกแค่นี้
กรอบแนวคิดและหลักสำคัญในการวางแผน
ผมขออนุญาตตัดคลิปนะครับ
1. การน้อมนำและประยุกต์